สวัสดีค่ะ นึกว่าไม่ได้พบกันซะแล้ว ต้องขอขอบคุณคลื่นที่มีอยู่มากมายรอบๆตัวเรานะคะ ที่ทำให้เราได้พบกัน แล้วทำให้พวกเราได้มาเล่าและแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆ เกี่ยวกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ากันในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย เพื่อนๆรู้กันไหมคะว่า ภาพที่ปรากฏบนหน้าจอทีวีให้เราดูกันนั้น ถูกส่งสัญญาณผ่านคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่อยู่รอบๆตัวเรา แต่เรามองไม่เห็นมาจากสถานีส่งสัญญาณโทรทัศน์นะคะ และนอกจากนี้ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ส่งผ่านทีวีแล้ว รอบตัวเราก็ยังมีคลื่นอื่น ๆ อีกมากมาย และพวกเราทุกคนก็คุ้นเคยกับประโยชน์อันมหาศาลของคลื่นเหล่านี้นะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกภายในบ้านหรือรอบๆตัวเรานั้นล้วนใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือก่อให้เกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเองค่ะ เพื่อนๆสงสัยกันไหมคะว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคืออะไรและแบ่งได้กี่ประเภท เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคืออะไร คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็ก และเหนี่ยวนำทำให้เกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นคลื่นที่ไม่อาศัยตัวกลาง ในการแผ่พลังงานค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะจัดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านี้ ให้เป็นกลุ่มคลื่นที่ไม่อาศัยตัวกลาง ซึ่งองค์ประกอบของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านี้ จะประกอบไปด้วย สนามไฟฟ้า สนามแม่เหล็ก โดยมีเฟสเริ่มต้นเหมือนกัน ทำมุมตั้งฉากซึ่งกันและกัน และถ้าเราพิจารณาถึงทิศทางของการแผ่พลังงานหรือทิศทางของการเคลื่อนที่ของคลื่นนี้ จะเป็นไปตามกฎมือขวาซึ่งจะมีลักษณะดังรูปต่อไปนี้ค่ะ จากเหตุผลที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะคะ จึงจัดให้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นคลื่นตามขวางได้อีกประเภทหนึ่งค่ะ ต่อไปมาดูคุณสมบัติของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ากันนะคะ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นคลื่นที่ไม่อาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ หรือจัดเป็นกลุ่มของคลื่นตามขวางก็ได้ค่ะ โดยที่มีอัตราเร็วในสุญญากาศเท่ากับ3 คูณ 10 กำลัง 8 เมตรต่อวินาที ถ่ายเทพลังงานจากอีกที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งได้ ถูกปล่อยออกมาและถูกดูดกลืนได้โดยสสาร โดยคลื่นประเภทนี้จะไม่มีประจุไฟฟ้านะคะ และสามารถแสดงถึงคุณสมบัติของคลื่นได้ออกมา 4 ประเภทด้วยกันคือ การแทรกสอดได้ การสะท้อนได้ การหักเหได้ การเลี้ยวเบนได้ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจัดเป็นคลื่นที่มีช่วงของความถี่และช่วงของความยาวคลื่นแตกต่างกันค่ะ เราจึงเรียกช่วงของความถี่ที่แตกต่างกันของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านี้ว่าสเปกตรัมค่ะ สเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะมีอยู่ 7 ชนิดด้วยกันค่ะ ต่อไปเรามาดูประโยชน์และโทษของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแต่ละชนิดกันเลยนะคะ เรามาเริ่มจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่อยู่รอบตัวเราและใกล้ตัวเรากันก่อนเลยนะคะ 1. คลื่นวิทยุ ประโยชน์ของคลื่นวิทยุคือ การใช้ในการสื่อสารทางวิทยุหรือโทรศัพท์มือถือ โทษของคลื่นวิทยุก็คือ คลื่นที่มีความถี่มีผลต่อการนอนหลับ 2. คลื่นไมโครเวฟ ประโยชน์ของคลื่นไมโครเวฟก็คือ ใช้เป็นการอุ่นอาหารและเป็นสัญญาณทีวีดิจิตอล 3. รังสีอินฟราเรด ประโยชน์ของรังสีอินฟราเรดคือ ใช้เป็นระบบนำวิถีเรดาร์ เป็นสัญญาณ Wi-Fi และรีโมทคอนโทรล 4. คลื่นแสง ประโยชน์ของคลื่นแสงคือ ทำให้มองเห็นวัตถุรอบตัวเรา โทษของคลื่นแสงคือ รับแสงจ้าและนานเกินไปอาจตาบอดได้ 5. รังสีอัลตราไวโอเลตหรือรังสี UV ประโยชน์ของรังสี UV คือการรับในระดับต่ำ จะกระตุ้นให้ร่างกายสร้างวิตามินดี และใช้วิเคราะห์แร่และเชื้อโรค โทษของรังสี UV คือ ถ้ารับมากเกินไปก็จะก่อให้เกิดเซลล์มะเร็งและอันตรายต่อตา ผิวเหี่ยว และทำให้ดูแก่ขึ้น
6. รังสีเอ็กซ์ ประโยชน์ของรังสีเอ็กซ์คือ ใช้ตรวจอวัยวะภายในคือ การเอ็กซเรย์ ใช้วิเคราะห์อัญมณี โทษของรังสีเอ็กซ์คือ เกิดการกลายพันธุ์ก่อให้เป็นมะเร็ง ถ้าได้รับในปริมาณมากๆ 7. รังสีแกมมา ประโยชน์ของรังสีแกมมาคือ ใช้ในเตาปฏิกรณ์เคมี ใช้ในการศึกษาดาวฤกษ์ โทษของรังสีแกมมาคือ เกิดการกลายพันธุ์และก่อให้เกิดมะเร็งถ้าได้รับในปริมาณมากๆ
ช่วงคำถามชวนคิด จากวิดีโอข้างต้นที่นำเสนอไป เรามาลองตอบคำถามชวนคิดกันนะคะ เพื่อทบทวนความรู้ที่ได้รับกันในวันนี้ ข้อแรก รังสี X กับรังสีแกมมา รังสีใดใช้ในการเอ็กซเรย์หรือตรวจอวัยวะภายในร่างกายของมนุษย์ ข้อที่ 2 คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดใดบ้าง ถ้าได้รับในปริมาณที่มากเกินไป อาจจะก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้